ผมก็แนะนำว่าให้ put organization best interest ahead of your own อย่าให้ conflict ของตัวเองเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับตรงนั้น ต้องเข้าใจชีวิตใน corporate แล้วในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปรัชญาอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากนะ ที่บอกทำงานให้สำเร็จในองค์กรเนี่ยถ้าเราไปดู role model แบบมีสองอันที่ผมเห็นว่ามีเหมือนกันเลย ก็คือทุกคนเนี่ยมอง objective หรือว่า interest ขององค์กรที่คุณอยู่เนี่ยเป็นที่หนึ่งเหนือกว่า objective หรือว่า interest ของคุณ เขาก็บอกว่า put organization best interest ahead of your own interest ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะเริ่มเขวว่าอะไรคือความต้องการหรือความสำเร็จขององค์กร คุณจะไปมองแต่ความสำเร็จของตัวเองเป็นหลักเนี่ยบ่อยครั้งมันจะเกิด conflict แล้วมันคุณเลย lose focus ว่าคุณจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร เรื่องที่สองที่ผมเห็นทุกคนพูดเหมือนกันเลยก็คือว่าไม่ว่าคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่อะไรเนี่ยนะทำให้ดีที่สุดในตำแหน่งนั้น ไม่ต้องไปคิดไกลว่าทำแล้วจะได้เป็น next job ผมจะเป็นอะไร คือ focus one at a time แล้วก็ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าแต่ละงานมันก็มีคุณค่าของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำดีที่สุด best effort ผลงานน่ะส่วนใหญ่มันจะออกมาดีอ่ะอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเป้า แต่รับรองได้ว่ามีคนเห็นแน่นอน ว่าคุณทำจริงหรือทำไม่จริง คุณใส่ effort เข้าไปมากน้อยแค่ไหน แล้วมันก็จะมี reward กลับมาเอง อาจจะไม่อยู่ในรูปของโปรโมชั่นเสมอไป อาจจะเป็น one time incentive อาจจะมีโบนัสโบนัสอะไรเงี้ย แต่ใน long run เนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นพฤติกรรมไงพฤติกรรมที่เขาเห็นว่าหนึ่งคุณตั้งใจทำงานให้บริษัทจริง ๆ สองคุณพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเองตลอดเวลาแล้วทำดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ใน role บทบาทไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าอยู่องค์กรไหนก็ก็น่าจะประสบความสำเร็จ